ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์ คณบดี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน สัปดาห์เภสัชกรรม เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาได้อย่างสมเหตุสมผล ในรูปแบบของบอร์ดนิทรรศการความรู้โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ ขจรศักดิ์นพคุณ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ กล่าวแสดงความรู้สึกในโอกาสได้ทำงานร่วมกับฝ่ายเภสัชกรรม และเภสัชกรรมหญิง เยาวภาชัยเจริญวัน หัวหน้าฝ่ายเภสัชกรรม โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ กล่าวรายงาน จัดโดยฝ่ายเภสัชกรรม โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระบารมี แพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จรัญชัยวงศ์ รายงาน